อ่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงการเทรดแบบ two multi time frame นะคะ ก็คือการเทรดสอง time frame อ่ะนะคะ ทีนี้นะคะ two multi time frame เนี่ยสามารถใช้งานได้กับทุกระบบนะคะ คือไม่ว่าคุณจะเทรดระบบไหนก็ตามนะคะ ขอแค่คุณมีระบบหลักของคุณก่อนนะคะ คุณจะต้องมีระบบหลักก่อนนะคะอ่ะสมมุตินะว่าของลุงเป็น Sniper นะคะ สมมุติว่าถ้าของคุณเป็นอะไร เอส เอ็ม ซี ไอ ซี ที อะไรก็แล้วแต่ให้มันเป็นระบบหลักก่อน คุณจะต้องมีระบบหลักก่อน ทีนี้พอเรามีระบบหลักแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าเราควรจะออกออเดอร์ตรงไหนใช่ไหมคะ ในที่นี้ของลุงลุงจะออกออเดอร์ตรงนี้ สมมุติว่า time frame วัน เอช นะคะ สมมุติว่า time frame วัน เอช นะคะ ทีนี้ สาม เขียว สาม แดงเนาะ กรณี sell เราจะ สาม แดงใช่ไหมคะ หนึ่ง แท่งเทียนสัมผัสเส้นสีแดง สอง แท่งแดงปิดใต้เส้นสีแดง สาม ด้านล่างเป็นสีแดง สาม แดง confirm sell นะคะ ทีนี้เวลาเราจะออกออเดอร์ sell ที่แท่งนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูนะ ระยะ เอส แอล อ่ะ มาดูระยะ เอส แอล นะคะ ระยะ เอส แอล จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุด ลึกไหม ก็ค่อนข้างลึกเนาะ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ ทีนี้เราจะทำอย่างไรนะคะ ให้ระยะ เอส แอล มันสั้นลง มาดูนะคะ เรานะคะ ตามสูตรนะคะ ตามสูตรเราจะ mark ไว้นะคะ จุดที่เข้าออเดอร์ แท่งที่เข้าออเดอร์คือแท่งนี้ใช่ไหมคะ แท่งที่ถูกต้องนะคะ แท่งที่เราจะกด sell ก็คือแท่งนี้นะคะ ตามสูตรลุงจะวางไว้อีก trend line หนึ่งนะคะ มันจะวางไว้สอง trend line ในลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะมีเส้นขาวสองเส้นในลักษณะแบบนี้ และนะคะ มีนะคะ เส้นแนวนอนนะคะ วางไว้ตรงราคาปิดของแท่งแรกในลักษณะแบบนี้นะคะ ในลักษณะแบบนี้ก็คือเอาราคาปิดมันอยู่ตรงนี้เนาะ ราคาปิดของของวันนะคะ อ่ะไม่ใช่ราคาปิดของแท่ง วัน เอช อยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะปรับ time frame ไป time frame ที่เล็กกว่า time frame วัน เอช เพราะว่า time frame ที่เล็กกว่าย่อมมีจุด เอส แอล ที่ไม่ลึกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ time frame ใหญ่ๆ เอส แอล มันจะลึกเพราะว่าเรา เอส แอล แท่งเทียนก่อนหน้า time frame สี่ชั่วโมงนะคะ แท่งเทียนโต เอส แอล ลึกนะคะ ดังนั้นเราจะปรับไปที่ time frame ห้า นาทีนะคะ ใครจะเอา สิบห้า ก็ได้นะคะ เราจะปรับไปที่ ห้า นาทีนะคะ ทีนี้พอเราปรับไปที่ ห้า นาทีนะคะ มันก็จะเกิดในลักษณะแบบนี้นี่นะคะ มันก็จะเกิดในลักษณะแบบนี้จำได้ไหมเส้นสีเส้นสองเส้นของเรานะคะ แท่งสองแท่งของเราเมื่อกี้เป็นในลักษณะเส้นนี้ ทีนี้เราจะเข้าออเดอร์ตอนไหน หลังนะคะ หลังสองแท่งนี้นะคะ หลังสองแท่งนี้นะคะ หลังสองแท่งนี้ก็คือบริเวณ นี้เนาะ ทีนี้เข้าตรงไหนล่ะนะคะ เข้าตรงไหนล่ะ ก็คือสามเขียวสามแดงเหมือนเดิม เมื่อกี้เราจะ sell ใช่ไหมนะคะ ราคาต้องอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงแท่งนี้ ราคาจะต้องอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงนี้ เพราะป้องกันการย้อนขึ้นไปในลักษณะแบบนี้นะคะ ราคาจะต้องอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วเราจะ sell เราจะทำยังไงคะ สามแดงเลย ก็คือที่ตรงนี้สามแดงนะคะ ในลักษณะแบบนี้ออกออเดอร์ sell ที่แท่งนี้นะคะ แท่งนี้ออก sell ได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะข้างล่างยังเขียวอยู่นะคะ ดังนั้นเราจะมาออก sell กันที่แท่งนี้นะคะ แท่งนี้นะคะ ทีนี้เราจะ ตั้ง เอส แอล ตรงไหน เอส แอล ก็คือแท่งเทียนก่อนหน้า หรือ High ก่อนหน้า ได้หมดนะคะเราเอา เอส แอล แท่งเทียนก่อนหน้าตามปกติ ก็จะประมาณ ห้าร้อย จุด เห็นไหม เมื่อกี้เท่าไหร่ เมื่อกี้ หนึ่งพันสามร้อย ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ ห้าร้อย นะคะ เอส แอล สั้นลง เห็นไหมคะ เอส แอล สั้นลงนะคะ จากนั้นนะคะ ที พี ล่ะ ที พี ไม้ที่หนึ่งให้มันได้สองเท่า ไม้ที่สองแล้วแต่ท่านก็คือสี่เท่าได้ไหมนะคะ แล้วแต่ท่านตั้งสี่เท่าได้ไหม ได้ ไม้ที่สาม หกเท่าได้ไหม แปดเท่าได้ไหมนะคะ กรณีที่ท่านมีทุนท่านก็ออกหลายไม้ได้ อ้าว กรณีที่เราไม่มีทุนล่ะ เราออกได้แค่สองไม้เราจะทำยังไง เราออกได้แค่สองไม้เราจะทำยังไง ไม้แรกสองเท่านะคะ ถ้าคุณมีสองไม้ ไม้ที่หนึ่งยังไงก็ต้อง ที พี สองเท่าของความเสี่ยง เอส แอล ห้าร้อย ที พี ต้อง หนึ่งพัน จุด ไม่อย่างนั้นเทรดไปเถอะมันไม่คุ้ม นะคะ ทีนี้ ทีนี้นะ ยังไงต่อ แล้วไม้ที่สองล่ะ เรามีสองไม้ใช่ไหม ไม้ที่สองให้มาออกตรงไหน ตรงที่เทรนด์มันปรับเป็นเทรนด์สีอะไรคะ จากแนวโน้มขาลงกำลังปรับเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะคะ อ่ะ ก็คือแท่งไหนคะ แท่งนี้นะคะ เทรนด์มันเปลี่ยนก็คือแท่งสีเขียวแท่งนี้นะคะ ทีนี้เราจะวาง ที พี ไม้สุดท้ายไว้ที่ตรงนี้ ก็ประมาณ ห้าสิบ เหรียญก็คือ ห้าพัน จุด โดยประมาณก็คือ ห้าพัน จุด ไม้แรกนะคะ ไม้แรกก็คือ หนึ่งพัน เหรียญ เอ้ย หนึ่งพัน จุดนะคะ ไม้แรก ที พี หนึ่งพัน จุด ไม้ที่สอง ที พี เท่าไหร่คะ ห้าพัน จุด ขึ้นอยู่กับสภาพตลาดนะคะ บางทีเราก็จะได้ สี่พัน บางทีเราก็จะได้ สามพัน นะคะ ยังไงก็ให้มันได้สองเท่าเป็น แบบเป็นมาตรฐานนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการนะคะ เข้าเทรดแบบ two multi time frame นะคะ ก็คือ เอส แอล สั้น ที พี จะลึกหน่อย เพราะว่าเราเราต้องมี major ก่อน ต้องมีหน้าหลักก่อน หน้าหลักของเราคือเราต้องใช้ time frame ที่มันใหญ่ ทีนี้นะคะ หน้าที่สองต้องใช้ time frame ที่เล็กกว่านะคะ อันนี้สำหรับการเข้าเทรด two multi time frame ด้วย Sniper Trading นะคะ อ่ะสำหรับคนที่ไม่ใช้ Sniper Trading นะคะอ่ะ ลบก่อนเนาะสมมุตินะคะ ทีนี้นะคะสำหรับท่านที่ไม่ใช้ Sniper Trading เอาแล้วจะทำอย่างไรทีนี้นะคะ ท่านต้องหานะคะ หาจังหวะเทรดของท่านนะคะ ว่าท่านจะเข้าเทรดด้วยอะไร ในลักษณะแบบนี้เอาสมมุตินะ สมมุติว่าท่านเข้าเทรดด้วยอะไรคะ แนวรับแนวต้านนะคะ คือขึ้นไป มาทำไงคะเนี่ย มาทำไงคะ มันลงมานะคะ มันลงมาทะลุแนวรับในลักษณะแบบนี้นะคะ ราคานะคะสำหรับคนที่นะคะไม่ได้ใช้ Sniper Trading อ่าลุงจัดสมมุติให้ว่าท่านใช้อ่าแนวรับแนวต้าน อ่า supply demand zone ละกันนะคะ ถ้าท่านใช้เป็นโซนนะคะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ supply กับ demand เนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เรานะคะจะวางยังไงคะ เราจะวางไว้สองแท่งเหมือนเดิม นะคะ เราจะวางไว้สองแท่งเหมือนเดิม แล้วเราจะไป time frame ไหนคะ ห้า นาทีนะคะ คุณจะไปหนึ่งนาทีก็ได้นะ อ่ะ เราไปหนึ่งนาทีไหม ลองดูนะคะ ไปหนึ่งนาทีได้ไหม เดี๋ยวนะแป๊บนะคะ อ่ะ ไปหนึ่งนาทีได้ไหมนะคะ เราพยายามหาจังหวะ sell นะคะ หลังสองแท่งนี้เห็นไหมคะ time frame หนึ่งนาทีนะ ก็คือ ตรงนี้เราไม่เทรดนะ เพราะว่ามัน sideway ถูกไหมคะ ที่เราคุยกันนะ เราจะเทรดหลัง หลังแท่งนี้เนาะ ทีนี้นะคะ คือเราสามารถออก order sell ตรงไหนได้หมดเลยที่มันต่ำกว่าแท่งนี้นะคะ ที่มันต่ำกว่าเส้นนี้นะคะ ที่มันต่ำกว่าเส้นนี้ สมมุติว่าเราออกนะคะ ตาม เอ็ม เอ ซี ดี เนาะ สมมุติว่าเราออกตาม เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะประมาณตรงนี้นะคะ เอส แอล ที่ high ก่อนหน้าหรือแท่งเทียนก่อนหน้านะทีนี้เราก็ลากลงไปเลย ยาวๆนะคะ ก็ยาวๆนะคะ ก็ประมาณ สองพัน จุดนะคะ มันจะจบเทรนก็คือมันจะเบรกแนวรับแนวต้านนะมันก็จะ break trend เหมือนเดิมนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็รู้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เทรนมันเบรกแล้วอะนะคะ เราก็ควรจะหยุดได้แล้ว ถูกไหมคะ เพราะมันเบรกแล้วอะนะคะ ก็ แล้วแต่นะคะว่าท่านจะใช้เทคนิคการเทรดในลักษณะแบบใด แต่มันสามารถใช้ Tool Multi Time Frame ได้ เนาะมันสามารถใช้ได้หมดเลยกับทุกระบบเทรด แต่คุณต้องมี major ก่อน ต้องมี นะคะ ต้องมี Trade Setup หลักก่อน ว่าคุณจะเข้าเทรดด้วย Trade Setup อะไร Time Frame ไหน จากนั้นก็ย่อยเข้าไปใน Time Frame ที่เล็กกว่า Time Frame หลัก อ่ะ อันนี้คือเทคนิคการเทรด Two Multi Time Frame นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ